โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้รับชมดัมเกมเมอร์ครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft โอ้ยแหลก เป็นเซิร์ฟ MGR ใครๆก็รู้จักมั้ง ผมแค่มาเดินเล่นให้ดูเฉยๆเนี่ย นี่ก็แลกของ นี่ก็พวกหน้าแอดมิน อะไรดีวะ นี่ก็ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง IP ข้างล่างไว้ให้นะ โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวเสร็จแล้ว อัดคลิปแม่งโคตรแหลกเลยสัสเลย เรามาเล่นกันนะครับ สวัสดีครับ